บอโอทอบท ทออีทีไม้เอกที่ ห้า บทที่ห้า อักษรกลางผันด้วยไม้เอก กอไม้เอก จอไม้เอก ดอไม้เอก ตอไม้เอก ดอไม้เอก ตอไม้เอก บอไม้เอก ปอไม้เอก อไม้เอก กออูกูไม้เอกกู ดออาดาไม้เอกดา กออีกีไม้เอกกี ปอเอาเปาไม้เอกเป่า ออูอูไม้เอกอู กอแอแกไม้เอกแก ตอเอาเตาไม้เอกเต่า บออาบาไม้เอกบา ตออำตำไม้เอกตำ กอไอไกไม้เอกไก่ ปออีปีไม้เอกปี บออบอไม้เอกบอ ตอแอแตไม้เอกแต่ ปออูปูไม้เอกปู ตออตอไม้เอกตอ กอเอาเกาไม้เอกเกา ปออาปาไม้เอกปา กออกอไม้เอกกอ ปอเอาเปาไม้เอกเป่า ปออีปีไม้เอกปี เป่าปี ดออูดู ตอเอาเตาไม้เอกเตา ดูเต่า กอไอไก่ไม้เอกไก่ ปออาปาไม้เอกปา ไก่ป่า ตออตอไม้เอกต่อ กอไอไก่ไม้เอกไก่ ต่อไก่ ตอเอาเตาไม้เอกเต่า ดออำดำ เต่าดำ ตออตอไม้เอกต่อ ปอไอไป ต่อไป กอเอาเกาไม้เอกเกา กอแอแกไม้เอกแก เก่าแก่ กอไอไก่ไม้เอกไก่ ออูอู ไก่อู ตออาตา กอแอแกไม้เอกแก่ ตาแก่ ปอไอไป ปออาปาไม้เอกป่า ไปป่า ปออูปูไม้เอกปู กอแอแก จอไอใจ ดออีดี ปูแกใจดี กอไอไกไม้เอกไก่ ออูอู ตออีตี กอไอไกไม้เอกไก่ ปออาปาไม้เอกปา ไก่อูตีไก่ปา ตออาตา ดออีดี ปอเอาเปาไม้เอกเป่า ปออีปีไม้เอกปี ตาดีเป่าปี ปออูปูไม้เอกปู กออกอไม้เอกกอ ตอเอาเตา ดออีดี ปูกอเตาดี ตออาตา กอแอแก ปอไอไป ตออตอไม้เอกต่อ กอไอไกไม้เอกไก่ ปออาปาไม้เอกปา ตาแกไปต่อไก่ปา กอเอาเกาไม้เอกเกา กอแอแกไม้เอกแก ตอแอแต่ไม้เอกแต่ ปออูปูไม้เอกปู ตอแอแต่ไม้เอกแต่ ตออาตา เก่าแก่แต่ปูแต่ตา เด็กๆ คะ เรามาเล่นเกมวงกลมคำศัพท์ที่มีไม้เอกกันนะคะ มีทั้งหมด ห้า ข้อค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ มีสองคำให้เลือกค่ะ เก่งค่ะ อ่านว่ากอแอแกไม้เอกแก่ ข้อที่สอง เก่งค่ะ อ่านว่าปอปาไม้เอกปา ข้อที่สาม เก่งค่ะ อ่านว่ากออีกีไม้เอกกี ข้อที่สี่ เก่งค่ะ อ่านว่าปอเปาไม้เอกเป่า ข้อที่ห้า เก่งจังเลยค่ะ อ่านว่าบอบาไม้เอกบา เด็กๆ คะ อยู่บ้านหัดฝึกอ่านหนังสือดรุณศึกษาด้วยนะคะ ด้วยรักและห่วงใยจากคุณครูค่ะ